ครับ สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงในในส่วนของแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Padlet นะครับ ซึ่งตัวของ Padlet นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่ เข้ามามีส่วนช่วยนะครับในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษานะครับ ให้รูปแบบการจัดการศึกษานะครับ มีการนำเทคโนโลยีนะครับ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Padlet นั้นนะครับ ก็ ในส่วนของหน้าตานะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในตัวของ Padlet นะครับ มีอะไรบ้างให้คุณครูได้เข้าไปใช้งานนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคุณครูนะครับ สามารถ สร้างผลงานนะครับ แล้วก็เอาผลงานเนี่ยมาอัปโหลดไว้ในตัว Padlet ที่เราได้สร้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ create ออกมาให้เป็นในส่วนของอคล้ายๆกับเว็บไซต์ที่เป็นเว็บบล็อกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ และในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ ส่วนตรงจุดตรงนี้นะครับ เรียกว่า map เนาะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอคุณครูนะครับ สามารถที่จะ ให้นักเรียนนะครับ อัปโหลดชิ้นงานของตัวเองมานะครับหรือ อัปโหลดรูปภาพหรือข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เป็น ข้อมูลสำคัญของพื้นที่ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปปักหมุดในบริเวณพื้นที่เหล่านั้นได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Google Map นะครับ และก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอการโพสต์งานต่างๆนะครับ แล้วก็รูปแบบการจัดเรียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในส่วนของ ผู้ใช้งานตัวแอปพลิเคชัน Padlet ตอนนี้เนาะนะครับ ก็จะมีประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะครับ ในตัวของ Padlet นะครับ ก็ มี community นะครับ ก็คือเป็นชุมชนนะครับที่ เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์กันต่างๆนะครับ การเข้าใช้งานตัวระบบนะครับ ก็ มีใน Facebook ก็มีนะครับ ใน Twitter ก็มีนะครับคุณครูสามารถที่จะลองเข้าไปใช้งานได้นะครับ ก็ ตัวแอปพลิเคชัน Padlet นะครับ ก็ยังมีสามารถที่จะ เข้าไป install นะครับ เข้ากับตัว Windows ได้นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งได้เลยเนาะนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ Padlet นะครับ เวลาที่คุณครูนำมาใช้งานเนี่ยนะครับ ก็ผมมองว่านะครับมันเปรียบเสมือนกับลิ้นชักนะครับ เอาไว้ส่งงาน เอาไว้เก็บงานของนักเรียนนะครับ คุณครูก็แค่ เหมือนสร้างลิ้นชักขึ้นมาหนึ่งลิ้นชักนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนแต่ละคนนะครับ ก็ได้เอางานมาไว้ข้างในลิ้นชักนะครับ ซึ่ง Padlet มันมีข้อดีกว่าแอปพลิเคชันอื่นๆ ตรงที่ ผู้เรียนนะครับ เวลาเข้ามาส่งงานในตัวแอปพลิเคชันนะครับ ผู้เรียนไม่จำเป็นจะต้อง มี Account หรือไม่ต้องมีบัญชีเกี่ยวกับการใช้งาน Padlet นะครับ ก็คือขอแค่นักเรียนมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ต้องมี user อะไรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาในตัวที่ส่งงานนะครับ แล้วก็จะมาโค้ดงานได้นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชัน Padlet นะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญละกันนะครับ ที่ สามารถที่จะ ช่วยขับเคลื่อนนะครับการจัดการศึกษานะครับ ให้ เป็นรูปแบบการจัดการศึกษาที่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนขับเคลื่อนในการพัฒนางานมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับ ก็ผมขอ intro ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดๆไปนะครับ ก็จะแนะนำในส่วนของการเข้าใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Padlet นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ